สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมตอนนี้นะครับผมทำคลิปอยู่ที่บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมพื้นที่ในเมืองสามารถส่งได้นะพี่น้องนะครับผมส่งฟรีเลยนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองเด้อพี่น้องนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็มีสินค้ามาให้พี่น้องนะครับได้เลือกซื้อเลือกชมกันหลายตัวนะครับผมช่วงนี้ก็จะลงคลิปห่างหน่อยเด้อพี่น้องนะเพราะว่าสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องมันเช็คไม่ทันนะครับก็ช่วงนี้นะครับพี่น้องก็เริ่มทยอยขายนะครับเครื่องเสียงกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นช่วงนะครับเอาง่ายๆก็คือช่วงหมดฤดูกาลนะครับของ พี่น้องเครื่องเสียงนะครับผมท่านไหนต้องการขายก็ยังรับซื้อนะครับรับซื้อทั่วไทยเด้อพี่น้องนะครับเน้นยกชุดนะครับเน้นยกชุดนะครับช่วงนี้นะครับผม แยกชิ้นช่วงนี้ยังไม่สะดวกนะพี่น้องเพราะว่า ไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับพี่น้องอาจจะมาแล้วไม่เจอนะครับผมถ้าเป็นยกชุดนะครับ สามารถวิ่งรับเองได้ถึงที่เลยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจต้องการขายเครื่องเสียงก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการขายสินค้าเพื่อที่จะทำทุนนะครับเอาทุนไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงสามเดือนนี้นะครับผมก็ส่วนมากมีก็จะมีแค่งานนะครับ งานขาวดำนะครับผมงานรื่นเริงก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับพี่น้องท่านไหนก็สนใจที่จะขายก็ทักเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็มีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับผมขอแจ้งพี่น้องอีกทีนะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับท่านไหนไม่สะดวก รบกวนรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับเป็น rack นะครับผม rack เอ บี เอส นะครับผมมีของ เอ เจ นะครับของ เอ เจ นะครับหนึ่งตัวแล้วก็คาเนะหนึ่งตัวนะครับของคาเนะนะครับความลึกจะอยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับของ เอ เจ ความลึกจะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับผมต่างกันนิดหน่อยนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับขายเป็นราคาเดียวกันเลยพี่น้องนะครับอ่ะตัวละ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับสำหรับ rack ด้วยพี่น้องอ่ะท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมไม่มีแตกไม่มีตำหนินะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับแล้วก็เข้ามาดูด้านในพี่น้องนะครับผมมีดอกนะครับผม Challenger นะครับ Challenger หกห้าศูนย์นะครับ Challenger หกห้าศูนย์มีเข้ามาทั้งหมดแปดใบนะครับมีเข้ามาทั้งหมดแปดใบพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผมสภาพดอกนะครับ สภาพเดียวกันทุกดอกนะครับนะครับ นะครับผมหน้าดอกสีสวยนะครับหน้าดอกสีสวยเลยนะครับผม นี่ครับผมน่าจะเดิมๆทั้งหมดพี่น้องนะครับ สภาพเดียวกันเลยนะครับมีรุ่นมีน็อตนะครับสี่ สี่ สี่ตัวนะครับแล้วก็รุ่นไม่มีน็อตสี่ตัวนะครับผมตัวไม่มีน็อตนะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะมีแหวนรอง spider นะครับ จะมีแหวนรอง spider นะครับส่วนตัวที่มีน็อตนะครับพี่น้อง ตัวที่มีน็อตนะครับก็จะมี มีมีแหวนรองเหมือนกันพี่น้องนะครับมีแหวนรองเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็มีเข้ามาทั้งหมดนะครับมีเข้ามาทั้งหมดแปดใบนะครับขายเพียงใบละ สองพันห้าร้อย นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งให้เลยนะครับแล้วก็มาที่ดอกลำโพงโปรพัทนะครับสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ก็สภาพนี้เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ก็ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับ Power Amp นะครับ Sound Standard นะครับรุ่น แอล เอ ห้าพันสองร้อย นะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วคันละ สามถึงสี่ ดอกได้เลยนะครับตัวนี้โหลดที่สองโอห์มได้นะครับผมตัวนี้เดิมๆนะครับผมเดิมๆสวยๆนะครับเป็น Sound Standard แท้บูเช่นะพี่น้องนะครับนะครับผมสติกเกอร์บูเช่ติดอยู่นะครับยังไม่ขาดนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Microtech นะครับรุ่นยอดนิยมเลยตัวนี้นะครับเป็น Microtech รุ่น เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับนี่ครับสีสวยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้อ่านี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมอ่าตัวนี้ ซื้อมาเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับจากเรียกจากร้านเสียงไพศาลนะพี่น้องนะครับนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับอ่าสีสวยเลยท่านใดหา Power Amp สี่ Channel นะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ Microtech เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Hammer นะครับ Hammer เอฟ พี เจ็ดพัน นะครับตัวนี้แรงนะครับพี่น้องสิบแปดนิ้วคาราสี่นะครับครับกลางขับแหลมได้หมดนะครับตัวนี้นะครับโหลดที่สองโอห์มนะครับนะฮะสภาพสวยๆไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็จะ มีแจ้งละเอียดนะครับคลิปก่อนหน้านี้ด้วยพี่น้องนะครับคลิปนี้จะไม่แจ้งเยอะนะครับเพราะว่าสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะพี่น้องนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับผม เก้าพัน บาทนะครับเป็น switching นะครับน้ำหนักเบานะครับขับสิบแปดได้สบายๆนะครับ เก้าพัน บาทนะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้นะครับปกติขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มาที่คอดิจิตอลนะครับผมมารานี่นะครับตัวนี้เป็นมารานี่นะครับรุ่น ดี พี เอ นะครับ สองหกศูนย์ พี นะครับ สองหกศูนย์ พี บวกนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นแรกจะเป็นสองหกศูนย์ พี เฉยๆนะครับตัวนี้จะเป็น สองหกศูนย์ พี บวกนะครับของใหม่ตัวนี้ก็อยู่ที่หมื่นหน่อยๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับนะครับท่านไหนสนใจนะครับมือสองนะครับพี่น้องขายเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับนี่ครับพี่น้องดูสติกเกอร์นะครับนี่ครับ ตัวกันหน้าจอยังไม่เคยแกะออกเลยนะครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับผม ยังไม่เคยรื้อนะครับผมไม่เอี่ยมนะตัวนี้นะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับนี่ครับ สีสวยเลยนะครับ นี่ครับผมสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์นะครับ ยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับไม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับคอดิจิตอลไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟคมสันนะครับคมสันเป็นรุ่น เก้าสิบเก้า Pro นะครับเก้าสิบเก้า Pro นะครับตัวนี้จะเป็นเบเกอร์นะครับแล้วก็จะมีวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับมาเอี่ยมเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่น้องพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์รุ่นนะครับอ่า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ดี นะครับผมตัวนี้ก็จะมีวัดโวลต์นะครับนะครับชาร์จแบตได้นะครับสวยๆนะครับด้านหลังแปดช่องด้านหน้าสองช่องนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ เอ็น พี อี นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ เอ็น พี อี นะครับผม หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ดี นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น ปลั๊กไฟนะครับ เอ็น พี อี รุ่น พี เอ็ม พี อาร์ นะครับ แปดศูนย์หนึ่ง จี นะครับ แปดศูนย์หนึ่ง จี นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เจ็ดร้อยบาทพี่น้องนะครับพร้อมส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผมให้เอี่ยมเหมือนกันนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer อ่ะสไลด์ ยาวนะครับของ Sound Base นะครับตัวนี้อ่ะเสียงดีมากพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ Equalizer Sound Base นะครับผมแล้วก็มาที่ Equalizer Avina นะครับ Avina หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดสองตัวเด้ออ่ะสำหรับ Avina นะครับสองตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวล่างอีกหนึ่งตัวนะครับขายราคาเดียวกันเลยพี่น้องนะครับอ่ะตัวสีดำนะครับตัวสีดำสไลด์ยาวนะครับขายในราคาเดียวกัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมส่งนะครับแล้วก็ Equalizer สไลด์ยาว Modify นะครับตัวสีขาวนะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมสภาพใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม ซี เอ เก้า นะครับ ซี เอ เก้า นะครับตัวนี้เป็น Power Amp นะครับผมสภาพสวยๆนะครับมาเยี่ยมนะครับตัวนี้ก็ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วได้ค่าละสองนะครับราคา สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Effect นะครับ Effect Behringer แท้ Buchla นะครับตัวนี้ สามารถปรับแต่งได้นะครับพี่น้องตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับสี่ Channel นะครับของ Behringer นะครับผมแท้ Buchla เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็มาที่คอสามทางนะครับคอสามทาง ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้มีหนึ่งตัวนะครับคอสามทาง ซี เอ็น ซี นะครับเก้าร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ Equalizer นะครับผมสไลด์สั้นนะครับสไลด์สั้น Actor นะครับปิ้นนอนสีสวยตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ ไมลอยนะครับผมไมลอยอ่าตัวนี้เป็นไมลอย ซี เอ็น ซี นะครับพี่น้อง ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่า ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น อ่า เดี๋ยวขออภัยนะครับ เมื่อกี้ดูรุ่นแล้วลืมพี่น้องนะครับ เวลาเราเปิดนะครับพี่น้องมันจะมีรุ่นขึ้นตรงนี้นะครับเป็นรุ่น เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้า Dual นะครับประมาณนี้นะครับสี่เจ็ดอ่าเจ็ดแปดเก้า Dual นะครับเป็นคลื่นใหม่นะครับแปดศูนย์สาม อ่าแปดร้อยสาม แปดร้อยห้านะครับตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับตัวใหม่ก็ตามนี้พี่น้องนะครับสภาพตามนี้นะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับใช้ได้ปกติทั้งสองตัวนะครับ test แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นคลื่นใหม่เด้อพี่น้องตัวนี้นะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับเอาแค่พันสองพอพี่น้องอ่ะแบ่งปันไปใช้งานนะครับผมพันสองนะครับพร้อมส่งนะครับพันสองพร้อมส่งนะครับสำหรับไมค์ลอย ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ ซี เอ็น ซี รุ่นอ่า Dual นะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้า Mark ทู นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับใช้ได้ปกตินะพี่น้องนะครับ มีชุดย้ายเสานะครับนี่ครับสวยๆนะครับอ่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทพอพี่น้องนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยทาด้านะครับอ่าเป็นรุ่น ทาด้า เอ็กซ์ สามร้อยนะครับทาด้า เอ็กซ์ สามร้อยนะครับครับสภาพสวยนะครับนี่ครับสวยกิ๊กเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครบนะครับมีกล่องให้พร้อมนะครับนี่ครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับทาด้านะครับตัวนี้สามารถจูนคลื่นได้นะครับเป็นคลื่นใหม่นะครับเป็นจูนคลื่นได้นะครับพี่น้องนะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้อ่ะ สองพันแปดร้อย บาทพี่น้องนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมเสียงดีนะครับรับสัญญาณได้ไกลเลยนะครับตัวนี้นะครับทาด้า เอ็กซ์ สามร้อยนะครับพี่น้องสีสวยนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สองพันแปดร้อย บาทพี่น้องนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Microtech นะครับรุ่น เอ็ม ที สิบหก ยู เอส บี นะครับ Microtech นะครับผม เอ็ม ที สิบหก ยู เอส บี นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับผมคอมเพรสเซอร์มีให้ทั้งแปดช่องเลยนะครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับมีบลูทูธ ยู เอส บี นะครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้อ่ะถ้าได้สนใจนะครับตัวนี้อ่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Microtech นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น จี เอส สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็บลูทูธได้นะครับบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้เหมือนกันพี่น้องนะครับเอฟเฟกต์ ตัวนี้จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับนะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับตัวนี้จะไม่มีคอมเพรสเซอร์พี่น้องนะครับมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจะส่งให้เลยนะครับแล้วก็ มิกเซอร์นะครับผม Soundbase นะครับผมรุ่น เอ็ม จี พี หก นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ Yamaha นะครับ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์สองช่องนะครับผม เอฟเฟกต์ ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับสภาพสวยพร้อมกล่องนะครับพี่น้องนะครับมีกล่องให้พร้อมเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Tarp นะครับผมเป็น Tarp อะตอม ห้าพัน นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งพี่น้องนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดทั้งสี่จุดนะครับผมใบรับประกันมีนะครับมีสติกเกอร์ให้พร้อมนะครับพร้อมกล่องนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp ประกอบนะครับตัวนี้คาปาทรานซิสเตอร์นะครับพี่น้องข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะสิบข้างละสิบสี่ตัวนะครับผมทั้งหมดยี่สิบแปดตัวนะครับตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วข้างละสามนะครับพี่น้องอิ่มๆนะครับคงรอได้เลยอิ่มๆนะครับผมนะครับเป็นแอมประกอบหม้อแปลงใหญ่มากพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขายแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานได้ปกติไม่จีไม่ฮัมนะครับสีสวยเลยพี่น้องตัวนี้นะครับท่านไหนหาไว้ครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้คุ้มแน่นอนนะพี่น้องนะครับ หกพันห้าร้อย นะพี่น้องนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับผมใช้ได้ปกตินะครับทั้งสองข้างไม่จีไม่ฮัมไฟติดทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับถ้าได้สนใจนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับผมเป็น อ่า Actor นะครับผม Actor เอ ที สามพันหกร้อย นะครับ บี เจ ที นะครับหม้อแปลงสองลูกนะครับตัวนี้ก็สิบแปดโครงปั๊มได้ข้างละสองนะครับผมขับกลางนะครับข้างละสองถึงสามดอกได้นะครับหม้อแปลงคู่นะครับสวยๆนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับพี่น้องมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับเพียงเท่านี้นะครับท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ได้พี่น้องนะครับรับซื้อทั่วไทยนะครับผมเน้นยกชุด ก่อนนะครับเน้นยกชุดเท่านั้นเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับพี่น้อง วิ่งซื้อนะครับเครื่องเสียงนะครับเพื่อจะ มารองรับนะครับพี่น้องนะครับช่วงออกพรรษานะครับพี่น้องจะได้มาที่เดียวนะครับได้สินค้าครบนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมขอท่านที่ต้องการขายยกชุดนะครับทักมาพูดคุยสอบถามคุยราคากันได้นะครับราคากันไปกันได้นะครับ ยินดีนะครับวิ่งรับเองถึงที่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม